الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في كتاب الحكيم إن الدين عند الله الإسلام وقال تعالى اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้เป็นวันศุกร์ ที่ มันเวียนว่ายมา ใน ของแต่ละเดือน ซึ่งเป็นวันอีดุลอายาม อีดุลอุสบัว เป็นวันอีดสำหรับ สัปดาห์ อายะห์กุรอานที่ผมได้นำมาข้างต้นนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอินนัดดีนะอินดัลลอฮิลอิสลาม แท้จริง ดีน ในทัศนคติหรือ ดีนที่อัลลอฮฺตะอาลาพอใจนั้นก็คืออิสลาม คำว่าดีน มันไม่มีในภาษาไทย เป็น ศัพท์เฉพาะ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่งมาให้มนุษย์ ได้เข้าใจ แต่ ในภาษาไทย ทั่วไปที่เขาพูดกันถึงดีนนั่นคือศาสนา ในภาษาอังกฤษเรียกว่า religion ในภาษาอุรดูเรียกว่าดีนเหมือนกัน แต่ทีนี้ ภาษาอินโดมาเลเซียอุกามา แต่ความหมายของมันนั้นมันลึกซึ้งมากกว่าอัดดีน มันลึกซึ้งมากกว่าศาสนา นะครับ ก่อนอื่น คำว่าดีนนั้น ตามที่แท้จริงนั้นก็คือตามจริงนั้นก็คือ เป็นคำว่า อัดดีนคือวิถีวิถีชีวิต วิถีชีวิตนั้นก็คือวิถีแห่งการเป็นอยู่ ในชีวิต แต่ละวันของเรา อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในอีกอายะห์หนึ่งอัลเยามุอักมัลตุละกุมดีนะกุม เราวันนี้เราได้ทำให้ศาสนาของสู่เจ้าสมบูรณ์ แต่คำว่าดีนตรงนี้ มันเป็นคำลึกซึ้ง มากกว่ามากกว่าคำว่าศาสนานะครับ ดังนั้น เรามาทำความเข้าใจว่า อะไรคือ ศาสนา อะไรคือดีน นะครับตรงนี้ ความหมายมันไม่สามารถที่จะอธิบายได้นอกจาก นำ อายะห์ ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อื่น ว่า กุล อินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮบิบกุมุลลอฮ์ กุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮบิบกุมุลลอฮ์ นะครับ โอ้มุฮัมมัดจงกล่าวแก่ประชาชาติของสู่เจ้าเถิดว่า ถ้าสู่เจ้ารักในอัลลอฮ์ ดังนั้นจงปฏิบัติตามฉัน ปฏิบัติตามฉันหมายความว่าปฏิบัติตามท่านนบี ท่านนบี มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นนบีและเป็นรอซูล คำว่านบี อัลลอฮฺตะอาลาประทานนบีเยอะวะลิกอมินวะลิกุลลิกอมินฮาด ทุกๆประชาชาติมีหัวหน้า คำว่านบีนั้น เป็น ศาสดา แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นทั้งศาสดาและเป็นรอซูล ไม่ใช่ทุกนบีเป็นรอซูล แต่ทุกรอซูลเป็นนบี นะครับ อายะห์ที่ผมกล่าวมาหลังสุดนี้กุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮบิบกุมุลลอฮ์แสดงถึง อัลอิสลามนั้น เป็นวิถีชีวิต มิใช่เป็นศาสนา ตามที่เราเข้าใจ ตามภาษาต่างๆที่ได้แปลออกมา วิถีชีวิตคืออะไรครับ เมื่อกี้ เราตื่นมา ท่านนบีให้กล่าวว่าอะไรครับ อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอะฮยานาบะอ์ดะมาอะมาตะนาวะอิลัยฮินนุชูร มวลการสรรเสริญผู้ทรง ที่ให้เราตื่นขึ้นมาหลังจากเราตายและยังพระองค์นั้น เราจะต้องกลับไปหา ดังนั้นเราจะเห็นว่า วิถีชีวิตอัลอิสลามกับวิถีชีวิต ของ วิถีชีวิตอื่นนั้นมันไม่เหมือนกัน เพราะวิถีชีวิตอัลอิสลามนั้นคือวิถีชีวิตแบบอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมา ละกอดคอลักนัลอินสละกอดคอลัก คอลักละกอด
خلقنا الإنسان في كبد.
ละกอดคอลักนัลอินซานะฟีกะบัด แท้จริง เราได้ประทานเราได้สร้างสวนเจ้านั้นมาจากความ เหนื่อยยากลำบาก ตรงนี้ เป็น อายะกุรอานที่มายืนยัน ถึงความลำบากของ อะไรครับของ สุนนะตุลฮายาต วิถีชีวิตหรือ เอ่อหรือคำว่า เอ่อการเป็นอยู่ ของเราที่จะ กลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตามที่ อัดดีนได้ ได้นำมาให้เรา นะครับปฏิบัติ เช่นเมื่อกี้นี้ยกตัวอย่างว่า วิถีชีวิตของเรานั้นคือวิถีชีวิตของการเป็นอยู่ตั้งแต่เช้าจนกระทั่งค่ำ เมื่อกี้นี้เราตื่นนะครับ แล้วเราจะต้องแปรงฟัน เราจะต้องแปรงฟันท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้กล่าวว่าลาลาอันอาชุกุอะลาอุมมะตีละอามัรตุกุมฟิสซิวะบิสซิวากีอินละกุลลิศอลาติน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าถ้าไม่เป็นความยากลำบากแก่สู่เจ้า ฉันจะสั่งให้บรรดา พวกท่านได้ถูฟันก่อนที่จะ ไปนมาดหรือถูฟัน ทุก ครั้งเมื่อไปนมาด นี่นะครับวิถีชีวิตตั้งแต่เช้า หลังจากนั้น ท่านนบีก็สอนให้เราอาบน้ำ ทำความสะอาด นะครับโดยวุดุ โดยการทำวุดุ โดยการ เริ่มต้นทำวุดุ ด้วยคำว่าบิสมิลลาห์ แล้วก็ ล้างมือล้างหน้าอิสตินชากล้าง เช็ดศีรษะล้างเท้า รุกุลของวุดุนั้น มีอยู่สี่อย่างด้วยกัน อิซากุมตุมอิลัสศอลาติฟักซิลูวุยูฮะกุมวะอัยดียะกุมอิลัลมาราฟิกวัมซะฮูบิรุอูซิกุม วะอัรจุละกุมอิลัลกะบัยน์ รุกุลของหะดีษรุกุลของการอาบน้ำนมาด นะครับมีอยู่สี่ ข้อด้วยกันหนึ่ง ล้างมือถึงข้อศอกล้างหน้าเช็ดผมแล้วก็ล้างเท้า แต่ทั้งหมดที่เราทำนั้น บ้วนปากล้างจมูกเช็ดหูนะครับแล้วก็ล้างเท้านั่นเป็นสุนนะห์ นั่นคือวิถีชีวิตตั้งแต่เช้าอ้าวเข้าห้องน้ำอีก เวลาเราเข้าห้องน้ำนะครับ เราเข้าเท้าซ้าย อัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะมินัลคุบุซิวัลคอบาอิสเราเข้าห้องน้ำเข้าเท้าซ้าย โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงให้ฉันห่างเหินจากสิ่งที่น่ารังเกียจที่อยู่ในห้องน้ำ แล้วเมื่อออกมา เราก็กล่าวว่ากุฟรอนะกะ ขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ด้วยนะ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ ใส่เสื้อผ้า ดูกระจก เมื่อดูกระจกท่านนบีบอกว่าอัลลอฮุมมะฮัสซิน คอลกีฟะอัลลอฮุมมะฮัสซิน คุลุกี กะมาฮัสซัลตะคอลกี โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ ทรงให้มารยาทของฉันดี เหมือนกับที่พระองค์ได้ทรงสร้างเรือนร่างของฉัน อย่างสวยงาม ครับพี่น้องตรงนี้เราหยุดสักนิดหนึ่ง ให้พี่น้องคิดว่า นี่คือดีน มันไม่ใช่เพียงศาสนาตามที่คนทั่วไปสังคมทั่วไปอุมมัตประชาชาติต่างๆเขาเข้าใจ แต่อดีนนั้นมันลึกซึ้งอยู่ตรงที่ว่า ทุกอิริยาบถ ของการเป็นอยู่ของมนุษย์นั้น อยู่ที่ คุณลักษณะคุณสมบัติของการเป็นมุสลิม นั่นคือวิถีชีวิตอย่างแท้จริงนั่นคืออิสลามอัลยามะอักมัลตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรฎีตุละกุมุลอิสลามดีนะอัลลอฮฺตะอาลาริฎอ อัลลอฮฺตะอาลาทรงพงพอใจ ทรงพึงพอใจ จากดีนตรงนี้นั่นคืออัลอิสลามความสันติ นะครับ ที่ผมยกตัวอย่างมาเมื่อกี้นั้นก็คือวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของมุสลิมของเราหรือของมนุษย์ทุกคน ซึ่ง มันปฏิบัติตามวิถี ชีวิตของการเป็นอยู่ของทุกคนแล้วแต่พี่น้องบางคนนะครับประชาชาติบางคนสังคมบางคนบางบางสังคมยังไม่เข้าใจว่าเขานั้นอยู่ในดีนแล้ว เขาเหล่านั้นที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในดีนแล้ว แต่เพียงแต่ว่าหน้าที่ของมุสลิมของเราของพวกเรานั้นที่จะต้องไปแนะนำเขาในเรื่องของอากีดะห์ของความเชื่อเท่านั้น นะครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย อัดดีนนะครับ ซึ่งเป็นแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า โอ้มุฮัมมัดจงกล่าวแก่ประชาชาติของท่านเถิดว่า ถ้าท่าน รักในอัลลอฮ์ ดังนั้นจงปฏิบัติตามฉัน และอัลลอฮ์ก็จะรักพวกท่าน ดังนั้น ท่านนบีทำอะไร เราก็ต้องทำแบบอย่างที่ท่านนบีได้นำมาสั่งสอนเรา ตั้งแต่ตื่น ตั้งแต่ตื่น ตั้งแต่ถูฟันตั้งแต่เข้าห้องน้ำตั้งแต่ใส่เสื้อผ้าดูกระจกแล้วก็ ทานอาหาร ท่านนบีสอนอิบนีอับบาสว่า ยาบุนัยยะ ยากุลาม ซัมมิลลาห์ กุลบิยามีนิก กุลมิมมายะลีก ท่านนบีมูฮัมมัดสอน หลานของท่านอิบนีอับบาส โอ้บ่าวน้อยลูกน้อย จง กล่าว คำบิสมิลลาห์ก่อน แล้วก็ทานด้วยมือขวา แล้วก็ทานสิ่งที่อยู่ข้างหน้า นะครับพี่น้องครับ ตรงนี้คือวิถีชีวิต กุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮบิบกุมุลลอฮ์เมื่อ เราได้ปฏิบัติตามท่านนบี ยุฮบิบกุมุลลอฮ์ท่านนบีก็บอกว่า อัลลอฮ์ก็จะรักพวกท่านดังนั้นชีวิตของเรานะครับ ขอฝากว่าชีวิตของเราตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงเย็นกับนอน วิถีชีวิตการเป็นอยู่ของเรามุอาชะเราะห์กับนาสกับมนุษย์นะครับการอยู่ร่วมกันในสังคมนั้น ต้องเอาแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่นำมาสอนเรา ทุกระยะทุกเวลาทุกระเบียดทุกกระเบียดนี่คือดีน ไม่ใช่ศาสนาที่เราได้เข้าใจกันทั่วไปนะครับดังนั้นขอ ให้พี่น้องทุกคนทำความเข้าใจตรงนี้ว่า อัดดีนนั้นคือวิถีชีวิตอย่างแท้จริง นะครับเอ่อมันยังมีอีกเยอะนะครับในเรื่องของดีนเอ่อตรงนี้มูลคอส มูลคัสสรุปมันก็คือวิถีชีวิตของการเป็นมุสลิมนั้นขึ้นอยู่กับ การยอมรับ ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นศาสดาและเป็นรอซูลของเรา นะครับดังนั้น ขอฝาก พี่น้องตรงนี้ว่า อัดดีน มิใช่เหมือนกับ ดีนอื่นๆหรือศาสนาอื่นๆแต่มันเป็นดีนที่มันกว้าง ซึ่งอธิบาย ดุนยานี้ก็ไม่จบ นะครับเพราะ ไม่มีเวลาแล้วที่เราจะต้องเข้าใจว่าเป็นศาสนาแต่เราต้องเข้าใจว่าเป็นวิถีชีวิตที่จะต้องนำมาปฏิบัติตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับดังนั้น ในดีนนี้ท่านนบีก็พูดเกี่ยวกับอัคลากพูดพูดเกี่ยวกับ การเป็นอยู่ระหว่างพี่น้องซึ่งกันและกันพูดเกี่ยวกับเกี่ยวกับการช่วยเหลือซึ่งกันและกันพูดเกี่ยวกับการสนับสนุนซึ่งกันและกันในสิ่งที่ดีนะครับพูดเกี่ยวกับ การช่วยเหลือในบรรดาพี่น้องเรา ซึ่งกันและกันดังนั้นก็ขอฝากเพียงไว้เท่านี้ก่อนนะครับว่าอัดดีนนั้น ยังมีอีกเยอะ ที่เราจะต้องพบกันอีกใน ในในรอบที่สองที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ ใน ในแบบอย่างของท่านนบีที่อยู่ในอัลกุรอานนะครับซึ่งเราสามารถที่จะนำ กุรอานทั้งเล่มนี้ มาเป็นดีนได้นะครับก็ขอฝากพี่น้องทำความเข้าใจว่าชีวิตของเรานั่นคือดีนอย่างแท้จริงอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุเราะฮีม